ครับจะมามีสีส่งอาหารครับ
สีเต้นระบำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีสีอะไรบ้าง
มีสีเขียวครับ green ครับ
green สีเหลือง
yellow ครับ
Yellow
สีส้มครับ
อ๋อ
orange
orange สี
สีชมพูครับ
pink แล้วก็มีอะไรอีกครับ
สีเหลือง yellow ครับ
Yellow อีกครับ แล้วมีอะไรอีกตัวนี้คือ
นม
นม แล้วตัวนี้คือ
ยาล้างจาน
แล้วตัวนั้นคืออะไร
ที่คน
cotton bud นะครับ
ใช่ครับเราต้องเทนมกันก่อนนะครับ
เทลงเลยครับ เทเบาๆนะลูก
ให้หมดนะ
ครับ เท โอเค
แล้วตัวแรกเราต้องหยดสีลงไปครับ
ขั้นตอนต่อไปลูกไม่ใช่ขั้นตอนแรกเราหยดสีลงไป หยดเลยลูก
ครับเดี๋ยวคุณส่งให้ดูครับ
จุ่มน้ำยาล้างจานใช่ไหมครับโอ้ว้าว
ว้าว
ว้าวเธอสีมันเต้นระบำ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว้าวเธอ
ฮะ
ว้าวเธอสีมันเต้นระบำด้วย ว้าว เธอจุ่มลงไปเลยลูกจุ่ม เนี่ยจุ่มลงไปเลย แล้วแม่ลองใส่อันนี้ดู ถ้าจุ่มน้ำยาล้างจานอีกลูก
ครับ
โอ้มันเต้นระบำนะคะทุกคน
มือแม่เลอะมาก
อ้าวสำหรับวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
เร็ว สำหรับวันนี้ก่อน
สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ติดตามชม
ติดตามชม
ในอะไรคลิปอะไร
ลูกเธอ
คลิปหน้านะครับ
ขีดหน้านะครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายครับทำอีกครับใส่อีกครับแม่เอา